สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 2 ที่นกอยู่ที่ลี่เจียงนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะนกจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเดินเที่ยวเมืองโบราณของลี่เจียงนะคะ ที่มีอายุยาวนานกว่า 800 กว่าปีเลยนะคะ ไปเดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ ตอนนี้ 8:30 นะคะนกออกมาเดินหาอะไรกินดูดีกว่าว่ามีอะไรขายบ้างนะ ตอนนี้ออกมาเดินเล่นแล้ว แล้วทางนี้ก็เป็นอย่างนี้ สวยเลย คือสวยทุกซอยเลยอ่ะ คือต้องเดินหลงแน่วันนี้แล้วมันกว้างแบบ ปักหมุดโรงแรมมาไว้แล้ว ไม่รู้จะกลับมายังไงเลย เก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ สวยจังเลย อันนี้เป็นอาหารเช้าของเรานะ ก็เหมือนเดิมใช้แปลภาษานะเพื่อนๆ คือเขียนภาษาจีนหมดเลย แล้วก็ translate แปลเอาเองนะคะ สั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ โอเค ใส่เลย โอ้หน้าตาดีมากเลยอะ แล้วก็ชามใหญ่มาก ถามแล้วว่าใส่พริกเยอะไหมนะ <laughs> ไอ้นกพยักหน้าใส่มาสักทัพพีหนึ่งเลยมั้งเนี่ย ใส่ผักกาดดองด้วยอะ มันเหมือนขนมจีนแต่ก็ไม่ใช่อ่ะ อ่ะ ไป สั่งเป็นไก่ แต่หยิบเนื้อมาให้ กินได้หมดไม่เป็นไร โห ควันขโมงเลยร้อนมาก เนื้อ เนื้อวัวนั่นแหละ เนื้อวัวหอมหอม เฮ้ย หอม แล้วก็ไม่เหนียวเลย อร่อย อร่อย นี่เรามาเจอ ดูมะพร้าวหน้าตาแปลกป่ะ ตอนแรกเราว่าสีแบบนี้ เดี๋ยวขอสัมผัสหน่อยนะ นี่เป็นอย่างน้ำมะพร้าวอ่ะ มันมีกระตาให้เจาะนะ แล้วก็น้ำอ้อย อันนี้มาดูน้ำพุทราดิ ต้มร้อนๆเลยอ่ะ อากาศหนาวๆ แต่ไม่รู้กี่บาทนะ เป็นภาษาจีน ถ้าจะซื้อก็ถึงค่อยถาม ไม่ได้ซื้อ <laughs> น้ำพุทราน่าชิมอยู่เนอะ เดี๋ยวเราค่อยไว้มากินแล้วกัน ป่ะ คนเริ่มเยอะแล้วนะ เพราะเมื่อกี้ลงมาแบบว่า คนน้อยอยู่เลย พาเดินเล่นนะ โห ดูชุดดิ โอ้สวยเนาะ ชุดแบบอลังการมาก เดินไหลไปเรื่อยๆ แดดออกแล้ว อันนี้เป็นเปียกุหลาบแน่เลยอะ ของขึ้นชื่อของที่นี่ไว้ของที่ลี่เจียงนะ เปียกุหลาบ
你好อเมริกาโน่
ปิงคือแปลว่าเย็นหรือน้ำแข็ง ต้องจำเลยนะ คนไทยอ่ะชอบความเย็นนะ ร้านดีเนาะ ร้านดูดีเลย
อันนี้คือร้อน อันนี้คือเย็น
นี่
ใช่
อเมริกาโน่เย็นของพี่เอ๋ แก้วนี้ก็50 บาท
อืม
หอมปะ อยากกินน่ะ แต่เราไม่กินกาแฟ
เราจะ
นี่ข้างหลังก็เสียงเป็นไงปั่นสดเลยจ้ะ ดริปสดเลย อร่อยนะ 50 บาท
อืมมีเครื่องปั่นขายด้วยเครื่องคั่วกาแฟ
อารมณ์ดีแล้วนะ เช้านี้ได้กาแฟ อากาศก็เย็นเราได้ยินเสียงน้ำแบบนี้อยู่ โคตรเย็นเลย สวยสวยนู่น อ๋อ เป็นร้านอาหารเหรอ ใช่ป่ะ
อืม
เป็นร้านอาหารแล้วก็ดูดินั่งกินริมแม่น้ำแบบนี้นะ แล้วก็ดอกไม้โคตรสวยเลย นักท่องเที่ยวมากันเยอะแยะแล้ว
เส้นนี้แต่มาไม่
อารมณ์อ่ะออกแนวมันจะเป็นเหมือนจิ๋วเฟินอ่ะทุกคนที่ไต้หวัน จะเป็นตอกเล็ก ซอยเล็กซอยน้อยนะ เดินไปได้ทั่วเลยเดินเที่ยว แล้วเดี๋ยวตัดภาพไปที่ข้างหลังพี่เอ๋ นู่น เห็นข้างบนไหม ข้างบนเป็นชั้นๆนั่นนะคือหลังคาแบบเก่าโบราณมากเลยนะพี่เอ๋เนาะ ทุเรียนปิ้งแปลกเนอะ ค่ะอุ้ยตรงนี้มันเป็นร้านอาหารน่ะ มีดอกไม้ให้ชมนะ มีริมธาร ไปดูถังขยะเขาทำเป็นซุ้มๆอย่างนี้ สวยดีเนาะ สวยทุกมุมเลยนกพาเดินนะ ข้างๆนี่คือว่าเป็นสายน้ำคือสวยมากเลยอะเพื่อนๆ แล้วมันเป็นดอกไม้เป็นร้านอาหารน่ะ มีซ้ายขวานะ ซอยเล็กซอยน้อยให้เดิน จะเดินยังไงหมด จะเขียนว่าเป็นแบบห้องน้ำอย่างเงี้ยเข้าได้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าห้องน้ำสาธารณะที่นี่เขาจะ ดีไหมนะคะ ที่ลี่เจียงนะ สีแดงคือว่ามีคนเข้านะ สีเขียวคือว่าเข้าได้เลยนี่ เฮ้ยโอเค มันก็สะอาดอยู่ เฮ้ยสะอาดนะ ทำเป็นเล่นแล้วก็ตรงที่ยืนตรงเนี้ยกว้างด้วย โอเคเลย อ๋อ ไม่ต้องไปกดอะไรมันเลย มันจะโคลกให้เองนะเพื่อนๆ นี่ก็โซนอ่างล้างมือ ของเด็กหน่อย อันนี้ก็ของคนโต โอเคเลย ห้องน้ำดี
มีเข้าไปแล้วมีไฟ
แยกโซนเหรอ ของผู้หญิงข้างล่าง ของผู้ชายข้างบน
ห้องน้ำดีสะอาด
ห้องน้ำสะอาด นี่สาธารณะเนอะ ไม่เสียตังค์ด้วย ให้เพื่อนๆดูตามป้ายเนี่ย มันจะมีเขียนเนี่ย ห้องน้ำอะไรอ่ะ ก็ไปตามห้องน้ำเลย เสื้อหนาวสวย นี่ฮาว เอาไปคลุมไหล่ <laughs> สวยดีนะ อ๋อ เป็นผ้าแบบนี้ เนี่ย ตัวไม่ถึง100นะเพื่อนๆ 15 หยวนเอง
สวย
คลุมก่อน มานี่
ใช่
<laughs>
สวย
ใส่คลุมเดินเล่นอย่างนี้ไปเลยเหรอ
เออ
เพิ่มความมันหนาวนะทุกคนตอนนี้ 8 องศา 9 องศานะ
เออใช่
อยู่ที่ลี่เจียง เอาสองคนเท่ไหม <laughs> นี่ได้ผ้าคลุมมา 2 ผืนนะ 150 บาทหาที่ไหนได้วะเนี่ย คือแบบเท่นะ ห่มไปเลยจ้า เดินเล่น กลมกลืน ไปที่ไหนก็กลมกลืนกับพื้นที่เขา <laughs> กองเท่ดีเนอะ น่ารักดีอ่ะ ดูดิ
150มั้ง
150 หยวน
เออ
เท่ เก้าอี้เขาน่ารักเลย เป๋าสานทุกคน น่ารักดี เฮ้ย โชว์แล้ว โชว์แล้ว <laughs> ผลไม้นะ
你要吃什么？
น่ากิน
这是草莓。
สตรอเบอรี่ อันนี้ก็เบอร์รี่เนาะ บลูเบอร์รี่
这个。
สตรอเบอรี่ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ของลี่เจียง คือต้องถ่ายกับกังหันน้ำของที่นี่นะคะ
เดินมาไม่ไกลนะถ้าเกิดเดินจริงๆแป๊บเดียวเอง
ใช่ เดินมาไม่ไกล สวย
เนี่ย tourist เนี่ย 5A National Tourist
โอ
ประเทศจีนเขาจัดอันดับไง
้ สถานที่ 5A ใส่ชุดเด็กดอยมาแล้ว
เขียนไว้ไง
รูดเพื่อความโชคดีอย่างนี้ไหม
ไหนลองเลย
ดูดิ เราก็มันจะเป็นอย่างนี้นะ ว่าเหมือนกันเหมือนทุกที่เนอะสถานที่ท่องเที่ยวว่ามาเที่ยวแล้วก็ให้เขียนชื่อตัวเองลงไปนะ แล้วก็มาแขวน มีเป็นกระดงกระดิ่งนะ สวย
行的。
ราคาเท่าไหร่
อ๋อ 30
อ๋อ150 บาทแล้วเราก็จะได้แผ่นๆแบบนี้แล้วก็มาเขียนก็ติดแผ่นขึ้นไปข้างบนให้ดูหน่อยสวยดีเหมือนกันนะ เป็นจุดไฮไลท์ของลี่เจียงนะคะ ถ้าใครมาลี่เจียงโอทาวนะ เมืองเก่าเมืองโบราณของที่นี่นะคะ ก็ต้องมาถ่ายรูปกับคู่กังหันจากอันนี้นะคะ กังหันน้ำอันนี้นะ สวยเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย ใหญ่มากเลยนะทุกคน มี2วงล้อเนี่ย อ๋อ แล้วก็น้ำที่เราเห็นน่ะเหรอ น้ำที่เราเดินผ่านมา มันก็คือน้ำจากกังหันอันเนี้ยพัดพัดพัดนะ ตามสายน้ำอ่ะ สวยจังเลย เขาก็จะประดับดอกไม้เยอะแยะนะที่นี่เนี่ยเห็นไหมตามทางนี้ก็จะเป็นเมืองโบราณหมดเลยนะคะ กำแพงสวยเลย เก่าอ่ะดูแบบเก่าจริงๆโอ้สวยจังเลย เขาประดับดอกไม้อย่างเงี้ยร่มรื่นมากเลยอะร้านอย่างนี้ก็เห็นอยู่เยอะเหมือนกันนะ น่ารักเนอะแมว เดี๋ยวซูมเข้าไปให้ดู
这两个是去热。
ของตั้งโชว์ ของฝากอะไรอย่างเงี้ยนะ เฮ้ย อุลตร้าแมน สปริง
看一下有没有喜欢的啊？
มีให้ชิมอีกนะ ชิมเรื่อยๆเลย
加玛丽，little spicy。
อ๋อจามารีแบบเผ็ดหน่อยนะ อย่างนี้
甜甜。
เผ็ดจามารีอร่อยมาก คือว่ามาที่จีนเนี่ยอยากจะมากินเนื้อจามารีอยู่แล้วนะ แล้วเขาให้ชิมก็คือถูกใจเลยอ่ะ อันนี้ก็สั่งซื้อสั่งกลับบ้านแล้วนะ
Hello, this mushroom.
มาไม่ no no มาเนอมาชิ
อันนี้ก็อร่อย อร่อย
แล้วเอาไปดิ
เยลลี่ ไม่แบบวุ้นๆเยลลี่อ่ะ เยลลี่กุหลาบอย่างเงี้ย
โอ้อันนี้อร่อยมาก
นี่อร่อยมาก เนี่ยเพื่อนๆถ้าใครมานะ
โอเค
ก็มาซื้อเนื้อจามารีนี่โคตรอร่อยเลย
อืม
ไม่เหม็นสาบไม่มีกลิ่นอะไรทั้งสิ้น มันเป็นแบบเนื้อแบบแน่นๆ หวานๆเขาหมักแบบดีเลยอ่ะ นี่แจกเก่งให้อีกแล้ว <laughs> แตงเซีย5 หยวนนะเพื่อนๆ อร่อยมาก แล้วก็พนักงานเขาดีนะ เขาให้ชิมตลอดเลย ตัดฉีกตัดฉีกตลอด ป่องละ 40 บาท ข้างบนนี้จะเป็นร้านของฝากนะคะ ทางลงก็สวยเหมือนเดิมเลย เขาเข้าใจทำนะพี่เอ๋นะ แล้วก็ขึ้นไปเมื่อกี้คือแบบว่าโดนเสียตังค์จริงๆด้วย <laughs> ซื้อของฝากกลับบ้านนะ ได้เนื้อจามรีแล้ว นี่ทางลง เอ้ายังมีต่อ <laughs> ยังไม่หยุด <laughs> ขายเก่งมาก อ๋อ
ทำหลอกล่อคนเข้ามา
หลอกล่อ ขนม
อันนี้น่ากินอ่ะ
ได้มาแล้วเพื่อนๆอันนี้เป็นนมจามารีนะ36หยวน เกือบ200ขายของข้างทางสองข้างเลย อารมณ์เหมือนวัดอาซากุสะที่ญี่ปุ่นนะ ของกินของฝาก เต็มตอนนี้มาหาอะไรกินนะ มื้อกลางวันของเรา ร้านบรรยากาศน่านั่งมาก ร้านเขาตกแต่งสวยมากเลยอะ มาที่ลี่เจียงก็ต้องกินจามารีนะ ใหญ่มาก ที่นี่เขาขึ้นชื่อของเขาเลยนะลี่เจียง ทำหรอมั้ง โอ้ ถ้วยชาม ให้มาเป็นชุดนี้ อ๋อ เป็นน้ำซุป แล้วก็ใส่กับ พริก โคตรน่ากิน อากาศก็หนาวด้วย อาหารก็อร่อย วิวก็สวยโห เนื้อจามารีอ่ะ ชอบมากเลยอ่ะ และไอ้เส้นๆเนี้ย เรานึกว่าเป็นพวกเส้นนะหมี่อะไรงี้ไม่ใช่นะ เห็ด มันคือเห็ดอะใส่ไปหมดเลย
น้ำอร่อยดี
กว่ามันจะสุก ใช่ คือไม่ต้องถามหาน้ำจิ้มเลยคืออร่อยเลย อร่อย เช็คบิลแล้วนะทุกคน ชุดหม้อไฟเมื่อกี้นะ หม้อไฟจามารีอ่ะ154หยวนนะ ก็ ประมาณ700อร่อยมากขอบอก ใครที่มาลี่เจียงนะคะ แนะนำเลยให้กินเนื้อจามารีนะ คือแบบ นุ่มเด้งหอมมาก อร่อยอร่อย สวยจัง
先把往前送。
พาออกมาเดินต่อนะคะ อันนี้ก็คือว่าพวกนักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยนะ ที่เห็นชุด คนเยอะเลยเห็นป่ะบอกแล้วว่ามันเหมือนออกแนววัดอาซากุสะที่ญี่ปุ่นน่ะ สองข้างทางก็เป็น ร้าน ขึ้นชื่อของที่นี่เลยนะ เป็นพวกน้ำกุหลาบ ชากุหลาบอะไรพวกเนี้ย ถักเปียก็เยอะนะท่องเที่ยวอ่ะ มันเป็นร้านเหล้าแน่เลย 30 บาท เกือบ30 บาท พี่เอ๋ก็สแกนเหมือนเดิม ได้แล้ว อร่อย นมจามรีปะ เป็นรสนมอ่ะ ที่นี่อะไรๆก็เป็นจามรีทุกอย่างนะว่าน่าจะใช่ สวยทุกซอยเลยนะพี่เอ๋เนาะ มีของขายสองข้างทางตลอด เดินไม่เบื่อ เดินไหลไปเรื่อย ไปไหนไปไหนเลย เนี่ยเป็นเมืองเก่าแบบเนี้ย ดูความเก่าแบบว่าโคตรสวยเลยอะ ขนมปังแล้วก็ราด ยืนอยู่ตรงนี้กัน โอ้โคตรเท่ <laughs> ม้า ว้าว น่ารักนะ ใครชอบกินขนมมั่ง ดูดิ มันแบบว่าหลายสีเลยอะ colorful สุดๆ มีอ่างล้างมือไว้บริการด้วย เขาก็สะอาดสะอ้านนะเห็นไหม ถ้าไปว่าพี่จีนสกปรก พื้นถนนเขาก็สะอาดหมดเลยนะ ขยะไม่มีเลยนะจ๊ะดู ที่เดินเล่นคือเยอะมาก เมืองโบราณเนี้ย โอ้ต้นไม้นี้ก็ดูดิ ความธรรมดาที่ไม่ธรรมดานะมันสวยนะทุกคน ติดโคมแดงด้วย ส่วนมากอ่ะเป็นร้านอาหารแบบนี้นะ แล้วก็จะแบบว่าอยู่ริมน้ำอย่างเงี้ย
那伢18块钱买，阿爷爷，我不是一妈一老人家买买。
เขาก็ประดับดอกไม้อย่างเงี้ย สวยตลอดทางเลย เมื่อกี้เห็นเขาสับอันเนี้ย เป็นที่สับพริกนะทุกคน เนี่ย ตำอ่ะตำพริก เป็นเครื่องแกง โอ้ฉุนขึ้นจมูกเลยอ่ะ คือเหมือนแบบว่าทำดีนะ โอ้ยชิมไม่ไหวอ่ะโน่โอ้พริกแกงเครื่องอันนี้เขาเนอะพี่เอ๋เนาะ เครื่องหม่าล่า อะไรอย่างเงี้ย ฉุนเลยนะ
เอาไว้ผัดแต่น่าจะอร่อยนะพวกเนี้ย
เอาไปผ่าหน้าดิสวย แล้วเขาก็ต้องถือกองนะ นี่เรามาซื้อเตรียมไว้แล้วนะ วันพรุ่งนี้เราจะขึ้นภูเขาหิมะมังกรหยกนะ นี่เขาสาธิต ใส่ฝา แล้วก็ สวมหน้าเลย ได้มาแล้ว 50 บาท เพราะว่า
เดี๋ยวไปแข่ง
จะขึ้นภูเขาหิมะมังกรหยกนะ มันต้องใช้นะ เพราะว่าอากาศข้างบนอ่ะบางเบามาก
เดี๋ยวก็จะไปแข่ง
ฮะ
จะไปแข่ง
แชงก็ต้องใช้เหรอ
เออแข่งสูงกว่านี้
แชง โอ้ ตอนนี้นกอยู่ใจกลางของเมืองลี่เจียงโบราณที่แห่งนี้แล้วนะคะ นักท่องเที่ยวมาเต็มเลย ไกด์ทัวร์อะไรก็เยอะนะ เดี๋ยวหมุนๆให้ดูรอบๆ โอ้ยอย่างเงี้ยสวยจังเลย เขาต้องแต่งชุดนะ แล้วก็มาซื้อแบบนี้ไปถือนะพี่เอนะ โอ้ยเท่อะเท่เท่เท่ นี่สวยจังเลยกงล้อ อย่างนี้กงล้อมน กี่บาทเนี่ย เขียนว่าเท่าไหร่
ไม่เขียน
เหรอ กี่หวันก็ไม่รู้ ไม่ติดราคามา เท่นะ
หนักด้วยนะ
หนักหนักใช่ สวย อันนี้ก็เป็นปิ่นปักผม อุ้ยวิวดีอ่ะทุกคน เก็บภาพมาฝากนะ โอ้ยเจ้าของก็เท่
โอ้โห
สวยเลย ว้าว เครื่องดื่มชูกำลังของเขานะ เห็ดลินจือหรือเปล่า ว้าว
มันหมุนไหม
หมุนได้เองนะ สวย 6 โมงกว่าแล้วนะ ทุกคนเขามารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเนี่ยร้านที่เรากินสวยไหม เรามาดูในมุมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่เรากินเนื้อจามารีนะ หม้อไฟจามารีอ่ะ ร้านเนี้ยสวยคนมาถ่ายรูปเยอะเลย เห็นป่ะอยู่ริมน้ำ แล้วเขาก็จะแต่งตัว เช่าชุดอะไรอย่างเงี้ยมาถ่ายกัน สวยเลยนะพี่เอ๋นะ เป็นร้านอาหารนะคะ
这边才10多块、20多块的菜。
ว้าว ข้างในเห็นไหม
大哥，你多看一下吧，小河边上。
ยืน มีการแสดงโชว์อยู่ข้างใน
มีทุกร้านเลยโชว์
พอตอนเย็นนะ ว้าว อันนี้อาลาดินเหรอ สเนาเซอร์ น่ารักเลย
เราเสื้อป่ะ ใช่
น่ารักจังเลย ฟินนะ ร้านอาหารสวยหมดเลย คือว่าเขาก็กินข้าวกันตรงนี้แล้วก็ดูดิ ริมแม่น้ำ แล้วก็มีโชว์อยู่ข้างใน เมืองเก่าที่ลี่เจียงมีสตาร์บัคด้วยนะทุกคน และข้างบนก็เป็นพิซซ่าฮัท แปลกเนอะ ไม่เคยเห็นแบบนี้ที่ไหนอะดูดิ ดูหลังคา ดูความแบบว่าโบราณอะร้าน KFC นะ ดูดิ แปลกเนอะ สีเหลืองทองเลยนะ ยิ่งดึกยิ่งสวย สวยจัง เห็นภูเขาตรงนู้นไหม และนี่ก็เป็นต้นซากุระนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะ อันนี้ออกแนวเป็นสตรีทฟู้ดของที่นี่นะ ว้าว น่ากิน ชิลๆ มีเบียร์ มีอะไรขายหมดเลยนะ โอ้ น่ากิน น่ากิน ดูดิ โอ้โห สวย ยิ่งดึกยิ่งสวยเนาะ โอ้ก็สตรีทฟู้ดที่จีนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ลี่เจียงนะ เห็ดเหรอ
ปิงหรือเปล่า
ร้านสวยจังเลย 1 ทุ่มครึ่งของที่นี่นะ ดูดิฟ้ายังไม่ดับเลยอะ ที่นี่เขาพระอาทิตย์ตกประมาณนี้แหละ ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่ม นักท่องเที่ยวยังเยอะอยู่เลยค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูนกพาไปเป็นกำลังใจให้นกหน่อยนะคะ วันพรุ่งนี้ค่ะ เราจะขึ้นภูเขาหิมะมังกรหยกนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนกไว้หน่อยนะ เดี๋ยวนกจะพาไปดูภูเขาหิมะมังกรหยกวันพรุ่งนี้เช้านะคะ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นมากเลยทริปนี้ก็คือว่าอยากเห็นภูเขาหิมะมังกรหยกมากๆเลยนะคะ ยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ ลาไปก่อนค่ะ ทุกคนมารวมกันตรงนี้หมด <laughs> โอ้ยคนเยอะมาก ไปดูก่อน รอบกองไฟเหรอ น่ารักดีเนอะทุกคนแบบพร้อมเพรียงกันแบบว่ารำวงไปรอบๆกองไฟนะ เหมือนแบบนักท่องเที่ยวอ่ะเขาก็ร่วมเข้าไปเล่นสนุกด้วยนะคะ เหมือนเราชนเผ่าเลยอ่ะ <laughs> ดูยามค่ำคืนตรงนี้เป็นบาร์ ทุกคนเขาขายเป็นแบบอย่างนี้นะแล้วให้ไปลอยเหรอ ว้าว แล้วกลางคืนแบบว่าเขาปล่อยควันน่ะ แล้วข้างบนก็เปิดแบบเปิดไฟเห็นไหม สวย ต้นไม้คือเปิดไฟหมดเลย สวยหมดเลย